ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
วันนี้มาพบกับคุณเมธานะครับ ซึ่งเป็นผู้ป่วยของที่คลินิกผม แล้วก็ต้องขอบคุณคุณเมธาที่จะมา ให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ เป็นวิทยาทานให้คนอื่นท่านนะครับ ก็อยากจะทราบนิดหนึ่งฮะตอน เพราะว่าปัญหาของคุณเมธาเนี่ยค่อนข้างจะ มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยเท่าไหร่ แล้วผมเชื่อว่าทรมานมากขอช่วยเล่านิดหนึ่งดีครับเป็นยังไงครับ
ก็คือเท้าเริ่มบวม
อ๋อ
เท้าเริ่มบวมแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่สนใจตรงนั้น
ฮะ
เป็นโรคหนังแข็งซึ่งเราไม่รู้
อ๋อคิดว่าเป็นหนังแข็ง
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรแต่ว่าอาการลักษณะนี้มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ฮะ
ตั้งหลายอย่าง
ฮะ ฮะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ พอขางอไม่ได้เคยออกกำลังกายยกขาไม่ขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นนั่งยองๆหงายหลังก็เลยก็คือเมื่อประมาณ
ฮะ อ๋อ
2563 64 เริ่มมีแผลขึ้นตรงนี้ตรงข้อเท้า
ฮะ อ๋อ
ไอ้ตรงตะตุ่มก่อนนะโทษครับเนี่ยตรงตะตุ่มก่อน
ฮะ ฮะฮะ
เพราะเป็นตะตุ่มปุ๊บนะครับผมก็ทำแผลเองรักษาเองตลอดใส่ยาพวกยาแก้อักเสบยาไออะไรนะที่เราใช้ เบตาดีน
อ่าอ่า
กับผงวิเศษนะใส่
ฮะ
ก็ทำให้จะหายเซ็ตนานๆครับมันก็ลุกลามไปเรื่อยลามขึ้นจากนี้ฮะมานี่มานี่อ้อมนี่แล้วก็ คราวนี้เห่อขึ้นเต็มหมดเลยเท้าบวมแล้วคราวนี้ ลูกซุ่มลองไปหาอาจารย์เกี่ยวเส้นเลือดโดยตรงไหมที่บอกผมรู้จักอยู่เชียงใหม่ผมเคยรักษามาแล้วแต่หมอก็บอกอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยคุยแกฟังนะ
อืม
แต่มันมีอยู่วันนึงก็มาเจอโพสต์ของอาจารย์
เนี่ย
มาเปิดโทรศัพท์โพสต์ของอาจารย์เฮ้ย นี่อาจารย์ เราเคยรักษาที่เราเนี่ย แล้วเขาได้อาจารย์บอกนี่ระยะที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะก็ถ่ายรูปให้ดูที่อาจารย์โพสต์นะนี่ระยะที่สองอย่างนี้ที่สามเป็นขนาดนี้ที่สี่นี้ที่ห้าเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ
ที่หกนี่คือระยะสุดท้ายใช่ไหมที่อาจารย์พูดเราไปบอกเราเฮ้ยวันที่หกดีกว่าเนี่ยไปค่อยไปดีกว่าเถอะ
ฮะ ฮะฮะ
ผมก็เลยมาหาอาจารย์วันนั้นนะครับเนี่ย
อ๋อแปลว่าตอนนั้นตอนที่เจอนี่คือตอนนั้นก็เริ่มมีแผลมีน้ำเหลืองซึม
เยอะมากครับ
และมีเลือดออกด้วยเหรอฮะ
เลือดออกด้วยครับ
อ๋อเลือดออกจุดๆเล็กๆน้อยๆเงี้ยเหรอฮะ
ครับเป็นจุดคือเลือดมันไหลไม่ได้ใช่ไหมมันก็ดันออกทำผิวหนังเป็นจุดพอดันไปออกปุ๊บพอมันตกสะเก็ดพอสะเก็ดหลุดเวลาเราใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ย
เออ อ๋อใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
ผมต้องทำงานต้องใส่ถุงเท้าตลอด
อ่า
พอสะเก็ดหลุดปุ๊บเลือดก็ออกตรงสะเก็ด มันก็
อ๋อ
เลยลามไปแค่นี้
อ๋อมีน้ำเหลืองมีสะเก็ดพอสะเก็ดพอน้ำเหลืองเนี่ยแข็งพอสะเก็ดหลุดปั๊บเลือดออกอ๋อเข้าใจเข้าใจ
นะ ครับใคร ติดเชื้อ ใช่ครับเป็นแผลต่อครับ ก็ลามไปเรื่อยก็เลยบอกที่จะไปหาอาจารย์ดีกว่าเถอะเพราะนี่คือสุดท้ายแล้วระยะที่หกเนี่ย
ครับ
อย่างว่าการได้ตัดขาเนาะคุยกับแฟนอย่างนั้น
ครับผมครับคือตอนช่วงที่แล้วผมก็ได้อัลตราซาวด์มา
ครับครับ
แล้วผมก็ยังเจอว่าเส้นเลือดดำลึกก็มีปัญหาอยู่แต่ตื้นก็
ใช่
ก็มีรั่วอยู่ ซึ่งวิทยาการผ่านมา 10 ปีมันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนต้องผ่าตัดอย่างเดียวมันลำบากปัจจุบันนี้เรามีวิธีการรักษาด้วยเลเซอร์
ใช่ใช่
ซึ่งสามารถทำโดยที่เดินมาเดินกลับฉีดยาชาเฉย
วันนั้นอาจารย์ก็บอกแล้วเมื่อ10 กว่าปีอาจารย์ก็บอกว่าผ่าไม่ได้เส้นเลือดของพี่ลึกนะ
ๆแล้วพี่มีคนไข้มีโรคหัวใจอะไรเยอะด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตราย
ลึกมาก โอ้โหโรคหัวใจที่จริงมันเกิดที่หลังนะเกิดจากเครียดตรงนี้แล้วผมนอนไม่หลับ
นะ เออ อ๋อจริงเหรอ
ครับนอนไม่หลับบางทีผมก็แข็งแรงนะ
เฮ้ย เออเออ
เนี่ยอายุจะ72 ปีนี้คิดดูเถอะ
อ่าฮะ
ผมยังวิ่งตั้งหน้าตาเฉยทุกวันเนี่ย
แล้วหลังจากที่ทำเป็นไงบ้างครับ ขาตอนนี้เอามาดูนะฮะ
อ่าก็ดีขึ้น
ตอนนี้ที่ว่ามีน้ำเหลืองนี่ก็
ครับ
ดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะฮะจากที่มีก่อนมาเป็นน้ำเหลือง
นะก็จะเป็นเนื้อ ใช่ครับ
ขึ้นแล้วก็ซึมแล้วเกล็ดแล้วก็เลือดหยุดเลือดออกนะ
ใช่ตรงเนี้ยบริเวณนะครับเนี่ย
อืมอ๋อเมื่อก่อนก็มีเลือดซึมตลอดนะฮะ
แล้ววันนั้นไปใส่ถุงรองเท้าเป็นแผลนิดนึงตรงเนี้ยดูก็หายละ
อืมครับ
นี่หายแล้วครับ
เพราะฉะนั้น ก็การรักษาเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีการใหม่ๆนะฮะต่างจาก10 ปีที่แล้วดังนั้นเนี่ย
ครับครับ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยบางอย่างโรครักษาไม่ได้แต่ตอนนี้ปัจจุบันโรครักษาได้เปลี่ยนจากการผ่าตัดใหญ่เป็นการรักษาเล็กๆโดยที่เลเซอร์โดยไม่ต้องผ่าตัดได้แล้วทำให้แผลซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อ10 ปีแล้วผมหมอคนเดิมนี่แหละตอนนั้นก็ทำไม่ได้แต่ปัจจุบันนี้พอเรามีเลเซอร์มีอะไรก็แก้ปัญหาได้
พอหลังจากหนุ่มยังหนุ่มหนุ่มน้อยอยู่นะว่า
หนุ่มน้อยอยู่
10 กว่าปี
ครับผม งั้นพี่พอใจนะครับ
ปี 49อ่ะ
ครับปี 49นะฮะ
จำ 49 50ครับประมาณนั้นนะ
โอ้เกือบ20 ปีอะ
ใช่
แล้วตอนนี้พี่พอใจเนาะกับผลนะครับโอเคครับงั้นต้องขอขอบคุณพี่มากครับที่ให้เป็นวิทยาทานขอบคุณครับพี่
ครับครับก็ดีขึ้น ยินดีครับ
ครับผมอ่ะ
ขอบคุณว่า